Monkey King ลิงเกาะไหล่มาแล้วจ้า ในคลิปนี้เราจะมาดูวิธีการรับ ยู จี ซี Monkey King Shoulder Buddy กันนะครับ นี่จะเป็นเจ้าตัวเล็กที่จะมาเกาะบนไหล่ของเรานั่นเองครับทุกคน Monkey King หรือก็คือเจ้าหงอคงนั่นเองนะครับ มาในสีทองทั้งตัวเลย เวลาใส่แล้วจะเกาะไหล่ของเราแบบนี้เลยนะครับ น่ารักดีเหมือนกันนะเนี่ย และ map ที่ได้ทำการแจก ยู จี ซี Limited ครั้งนี้นะครับ จะเป็น map ที่มีชื่อว่า Weapon Fighting Simulator ครับ ใน map นี้จะเป็นเหมือน map เทพนิยายจีนนะครับ เมื่อเพื่อนๆเข้ามาแล้วเนี่ยคลิกที่รูป Monkey King ได้เลยนะครับสำหรับไอเทมชิ้นนี้นะครับจะมีทั้งหมด ห้าพัน ชิ้นด้วยกัน และวิธีการที่จะได้รับเนี่ยเราจะต้องทำการสุ่มวงล้อสุ่มดวงนะครับ และโอกาสในการสุ่มวงล้อแต่ละครั้งจะมาจากการรับภารกิจนั่นเองครับ ภารกิจจะมีทั้งหมด สาม ประเภทด้วยกันนะครับ ในประเภทแรกเนี่ยเราจะต้องออนไลน์ในเกมนี้ให้ครบ สิบ นาทีนะครับ และประเภทที่สองเนี่ยก็คือเราจะต้องทำการเปิด stone สองร้อย ครั้งนะครับ stone ในเกมนี้ก็จะเหมือนกับการฟักไข่สุ่มอาวุธนะครับทุกคน และเงื่อนไขสุดท้ายเนี่ยเราจะต้องฆ่าศัตรูจำนวน ห้าสิบ ครั้งด้วยกันนี่ครับ โดย monster นะครับจะอยู่บริเวณนี้ได้เลย เราก็กดโจมตีไปเลยครับเพื่อนๆ จนกว่าจะครบจำนวนที่กำหนดนะครับ และในเงื่อนไขของการฟักไข่นะครับ จะมีก้อนหินอยู่ตรงนี้นั่นเองครับ เราก็เข้าไปกด auto เพื่อฟักได้เลยครับ ฟักไข่หรือฟักก้อนหินนะครับ จนกว่าจะครบจำนวนที่กำหนดนั่นเอง และเมื่อเราทำภารกิจเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรากดคำว่าเคลมได้เลย และทุกครั้งที่กดเคลมนะครับจำนวนเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆด้วยโอ้ตอนนี้เป็น หกสิบ นาทีแล้วนะครับ ทุกคน เราจะลองมาสุ่มดูกันนะครับ ว่าจะได้เจ้า Monkey King หรือเปล่าครับ มีโอกาสหมุน ห้า รอบ ไป รอบที่หนึ่งครับ ได้อะไร Monkey King ห่างไกลมาก ผมเนี่ยไม่ค่อยมีโชคเกี่ยวกับการหมุนเท่าไหร่นะครับ ที่สาม โอ้โห ไม่ได้แล้วครับ โอ้โห ห่างไกลเกิน ครั้งสุดท้าย เฮ้ย โดน โดน โอ้โห อีกนิดเดียวครับ เพื่อนๆก็อย่าลืมมาลองสุ่มดวงกันดูนะครับ เผื่อจะโชคดีได้เจ้า ยู จี ซี Monkey King ตัวนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคน บ๊ายบาย